ท่านผู้ชมคะ นับเป็นครั้งแรกที่บางจากศรีราชา หรือ BSRC เปิดบ้านต้อนรับคณะสื่อมวลชน หลังจากได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทบางจาก เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คณะผู้บริหาร BSRC นำโดยคุณบัณฑิตหันษาไพบูลย์ กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยคุณอนุวัฒน์รุ่งเรืองรัตนากุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจโรงกลั่น คุณวรากรโกศลพิสิทธิ์กุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจการตลาด และคุณมัทนาสุดธรรม ผู้รับผิดชอบสูงสุดทางสายการเงินและบัญชี คุณบัณฑิตบอกว่าตลอด หนึ่ง ปีของการเปลี่ยนผ่านองค์กร BSRC ได้ใช้รากฐานอันแข็งแกร่งมาผนึกกำลังกับกลุ่มบริษัทบางจาก ทำให้ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้มากกว่า สอง มีการเพิ่มการผลิตลดค่าใช้จ่าย และปรับปรุงระบบการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง เพื่อส่งถึงมือลูกค้า ไตรมาส สาม ปีนี้สามารถรับรู้ผลประโยชน์จากการร่วมมือกันกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท โรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาสามารถสร้างสถิติใหม่ด้วยกำลังการกลั่นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อย บาร์เรลต่อวัน ในไตรมาส สอง ของปีนี้ ซึ่งเป็นกำลังการกลั่นรายไตรมาสที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทค่ะ
โรงกลั่นศรีราชาเนี่ยรวมทั้งปั๊มด้วยนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับที่เนี่ยจะกลั่นอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวัน แต่ภายหลังจากที่เรารวมพลังกันแล้วเนี่ยนะครับโรงกลั่นศรีราชาในปีนี้นะครับเราเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน จะเป็นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่มีอยู่อย่างสูงสุดนะครับรวมไปถึงสถานีบริการที่เรามีอยู่ เจ็ดร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศด้วยนะครับก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้สามารถใช้ประโยชน์จากสถานีบริการที่เราอยู่ใน location ต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะใส่กิจกรรมทางการตลาดเข้าไปในสถานีบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ non-oil ธุรกิจต่างๆที่เราจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าการขายน้ำมันก็จะขาย non-oil business ต่างๆด้วยก็จะทำตรงนี้เป็น touch point เพิ่มเติมกับลูกค้านะครับแล้วก็จะมีรายได้มีกำไรเพิ่มขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่มีอยู่ครับ
ตัวกำลังการกลั่นที่เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันเนี่ยจะนิ่งอย่างนี้ได้ได้ยาวๆไปไหมคะ
เรากลั่นอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่เกิดประโยชน์สูงสุดละกับบางจากศรีราชาแล้วก็กับกลุ่มบางจากส่วนในอนาคตเราจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตตรงนี้ต่อไปได้ยังไงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแผนการลงทุน แผนการปรับปรุงหน่วยผลิตเพิ่มนะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าการกลั่นถ้าดีขึ้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีการปรับปรุงอุปกรณ์เหล่านี้หรือเปล่า
ตัวน้ำมันแต่ละบาร์เรลที่เข้ามาเนี่ยพอมาถึงโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาเนี่ยเรากลั่นได้ผลิตภัณฑ์อะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือดีเซลเป็นผลิตภัณฑ์หลักถัดมาก็จะเป็นกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์บางจากศรีราชาเนี่ยก็จะผลิตน้ำมันในกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์ได้ค่อนข้างสูงกว่าโรงกลั่นอื่นเพราะว่าเราจะมีหน่วยผลิตน้ำมันองค์ประกอบเบนซินที่ค่อนข้างใหญ่เฉลี่ยเฉลี่ยก็ดีเซลก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นน้ำมันเจ็ตที่เหลือก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นลดหลั่นกันไป
ในธุรกิจกลั่นน้ำมันเนี่ยบางจากศรีราชาจะทำยังไงให้มีความเป็นสีเขียวมากขึ้นหรือว่ากรีนมากขึ้นคะ
เราเน้นในเรื่องของการทำ operation เราเนี่ยนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดยกตัวอย่างก็คือโรงกลั่นเนี่ยจะใช้เชื้อเพลิงในการผลิตเชื้อเพลิงหลักก็จะเป็นก๊าซธรรมชาติเราก็จะมี index นะครับที่จะคอยวัดอัตราการใช้เชื้อเพลิงหรือว่าก๊าซธรรมชาติตรงนี้ครับว่าหน่วยการ process น้ำมันดิบเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติเท่าไหร่จะเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดนะครับว่าถ้าเราใช้ไม่เกินเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะถือว่าเราก็บรรลุทิศทางที่เราอยากจะเป็นโรงกลั่นที่เขียวที่สุด
แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ
ก็วันวันนี้ก็ถือว่าบรรลุบรรลุเป้าหมายนะครับ
โรงกลั่น BSRC ก็คือโรงกลั่นเอสโซเดิม ซึ่งได้ปรับภาพลักษณ์สถานีบริการน้ำมันให้ทันสมัย ภายใต้แบรนด์บางจาก ซึ่งดำเนินการไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และยังมีการเพิ่มร้านค้าในสถานีบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า พร้อมปรับปรุงห้องน้ำให้สะดวกและสะอาด BSRC ประกาศเจตนารมณ์ให้มีความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality ภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ